จะเป็นอย่างไรหากแก่นแท้ของความจริงไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอยู่ แต่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและจางหวาจางหายไป ในพระพุทธศาสนาเถรวาทรากฐานของการดำรงอยู่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากมุมมองที่ชาวตะวันตกและบางคนอื่นๆมองโลก วันนี้เราจะมาสำรวจอภิปรัชญาที่ซับซ้อนของพระพุทธศาสนาเถรวาทโดยดึงข้อมูลเชิงลึกบทความของ Noa Ronkin เรื่องอภิปรัชญาเถรวาทที่นี่เราจะสำรวจธรรมชาติของดำรงอยู่ตัวตนและหลักการที่ค้ำยันความเป็นจริง แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเถรวาทอยู่ที่มุมมองอภิปรัชญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเป็นจริง ซึ่งแตกต่างจากปรัชญาตะวันตกที่มักแสวงหาสาระสำคัญที่ไม่เปลี่ยนแปลงหรือความจริงนิรันดร์พระพุทธศาสนาเถรวาทเน้นที่ความไม่เที่ยง การพึ่งพากัน และกระบวนการตามที่ Ronkin กล่าวอภิปรัชญาของพระพุทธศาสนาเถรวาทไม่ได้กำหนดความจริงด้วยสิ่งที่หยุดนิ่ง แต่ผ่านธรรมะหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างไม่หยุดยั้งธรรมเหล่านี้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของประสบการณ์ไม่ใช่สาระสำคัญที่แน่นอนแต่เป็นเหตุการณ์ชั่วครั้งชั่วคราวที่ก่อให้เกิดสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นความจริง Ronkin เขียนว่าความคิดของเถรวาทมุ่งหมายที่จะเข้าใจความจริงไม่ใช่ในแง่ของสาระสำคัญที่คงอยู่แต่ในแง่ของปรากฏการณ์ที่เชื่อมโยงกันและชั่วคราวหลักสำคัญของอภิปรัชญาเถรวาทคือหลักคำสอนเรื่องอนัตตาหรือความไม่มีตัวตนตามคำสอนนี้ไม่มีตัวตนหรือแกนสารที่คงอยู่ซึ่งเป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ของเราสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวตนจริงๆแล้วคือจุดของธรรมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งแบ่งออกเป็นขันธ์ห้าได้แก่รูปความรู้สึกการรับรู้การเกาะตัวของจิตและสติสัมปชัญญะ Ronkin เน้นว่าปรัชญาเถรวาททำลายแนวคิดเรื่องตัวตนโดยเน้นที่การพึ่งพาการทางเหตุปัจจัยเธอเขียนว่าตัวตนไม่ใช่สาระสำคัญแต่เป็นชื่อเรียกที่สะดวกสำหรับจุดของกระบวนการที่เชื่อมโยงกัน สิ่งนี้มีความหมายอย่างลึกซึ้งต่ออภิปรัชญาเนื่องจากมันเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่มีอยู่ไปที่การทำงานของการดำรงอยู่การไม่มีตัวตนไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธการดำรงอยู่ของเราแต่เป็นการนิยามการดำรงอยู่ใหม่ และคำสอนอนัตตาสอนเราว่าการยึดติดกับความคิดเรื่องตัวตนที่ถาวรเป็นต้นตอของความทุกข์เพราะสร้างคำบรรยายเกี่ยวกับตัวตนที่ผิดซึ่งไม่สอดคล้องกับธรรมชาติชั่วคราวของความเป็นจริงและการแห่งการเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัยอื่นเชื่อมเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับแนวคิดเรื่องธรรมะและคำสอนนี้อธิบายว่า กระบวนการที่ปรากฏทั้งหมดเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัยอื่น ในความคิดเถรวาทไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่โดยอิสระ ทุกสิ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายเหตุปัจจัยที่ซับซ้อน Ronkin จับภาพผลวัฏนี้ไว้ได้อย่างสวยงาม มุมมองอภิปรัชญาของเหตุปัจจัยที่อาศัยปัจจัยอื่น สะท้อนถึงความเชื่อมโยงและความเป็นเงื่อนไขของปรากฏการณ์ทั้งหมด โดยเน้นว่าการดำรงอยู่เป็นปฏิสัมพันธ์เชิงผลวัฏของเหตุและปัจจัย มุมมองนี้ไม่เพียงปฏิเสธสาระสำคัญที่เป็นอิสระ แต่ยังให้แนวทางในการเอาชนะความคิดแบบทวิภาวะ ซึ่งการดำรงอยู่ถูกแบ่งออกระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำตัวเราเองและทุกสิ่งทุกอย่าง ปรัชญาเถรวาทเสนอคำอธิบายที่เป็นพื้นฐานสำหรับวัฏจักรของการเกิด การตายและการเกิดใหม่ สังสารวัฏโดยอาศัยการเกิดขึ้นโดยอาศัยปัจจัย นอกจากนี้ปรัชญาเถรวาทยังให้แนวทางสู่การหลุดพ้นอีกด้วย โดยได้มาซึ่งความเข้าใจและด้วยเหตุนี้จึงสามารถตัดโซ่แห่งเหตุปัจจัย ซึ่งจะทำให้สามารถก้าวข้ามความทุกข์และบรรลุนิพพานได้ ปรัชญานี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่เป็นนามธรรมในประเพณีเถรวาทเท่านั้น แต่ยังเป็นแผนที่นำทางสู่การหลุดพ้นอีกด้วย Ronkin ตั้งข้อสังเกตว่าการศึกษาความจริงในพระพุทธศาสนาเถรวาทนั้นเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการปฏิบัติทางจริยธรรมและการทำสมาธิเสมอ เนื่องจากการเข้าใจธรรมชาติของการดำรงอยู่จะนำไปสู่การหยุดความทุกข์ ผู้ปฏิบัติจะฝึกฝนการหลุดพ้นและการมีสติด้วยการตระหนักถึงความไม่เที่ยงของธรรมะและการไม่มีตัวตน ความเข้าใจทางปรัชญาเหล่านี้จึงกลายมาเป็นรากฐานของการใช้ชีวิตอย่างมีจริยธรรมและการทำสมาธิโดยเชื่อมช่องว่างระหว่างทฤษฎีและการปฏิบัติ ทัศนะของเถรวาทเกี่ยวกับความเป็นจริงท้าทายสมมติฐานของคุณเองเกี่ยวกับการดำรงอยู่หรือไม่ หากไม่มีตัวตน การดำรงอยู่ที่แท้จริงหมายความว่าอย่างไร และหากทุกสิ่งไม่คงอยู่และเชื่อมโยงกัน เราควรยอมรับความท้าทายของชีวิตอย่างนิ่งเฉยหรือไม่ อภิปรัชญาของเถรวาทนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริง โดยขอให้เราพิจารณาใหม่ว่าการดำรงอยู่หมายความว่าอย่างไร อภิปรัชญาเชิญชวนให้เราไม่เพียงแต่เข้าใจโลกในแบบที่แตกต่างออกไปเท่านั้น แต่ยังเชิญชวนให้เราใช้ชีวิตในแบบที่แตกต่างออกไปด้วย มีสติมากขึ้น มีเมตตามากขึ้น และมีความรู้สึกเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น โปรดบอกฉันว่าคุณคิดอย่างไรด้านล่าง คุณสามารถค้นหามุมมองอื่นๆเกี่ยวกับความเป็นจริง และจริยธรรมได้ตลอดช่องนี้ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ